นิทานเรื่องบ้านเล็กกลางทุ่งนากับปณิธานพอเพียงในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา ชื่อบ้านหวานพอเพียง บ้านไม้หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ครอบครัวของพ่อโซระ แม่อายะและลูกชายยูโตะอาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย ปลูกข้าว ปลูกผักเลี้ยงไก่ พ่อโซระเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข แม่อายะรดน้ำผักในสวน ส่วนยูโตะ ลูกชายวัยรุ่นนั่งเบื่อหน่ายอยู่บนกองฟาง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องอยู่แบบนี้ เขาอยากมีชีวิตหรูๆ อยากมีของใหม่ เขาถามพ่อว่า
ทำไมไม่ไปทำงานในเมือง ทำไมต้องลำบากอยู่กับดินโคลนและผักพวกนี้
พ่อโซระยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า
ลูกอาจเห็นเป็นแค่ดิน แต่พ่อเห็นคุณค่าที่ฝังอยู่ในดิน
หนึ่งพายุพัดเข้าหมู่บ้าน ไฟฟ้าดับ น้ำไม่ไหล ชาวเมืองที่อยู่ไม่ไกลต่างเดือดร้อน แต่บ้านเล็กๆของครอบครัวยูโตะยังมีกิน มีใช้ผักจากสวน ไข่จากไก่ น้ำฝนจากถัง และแสงตะเกียงจากน้ำมันมะพร้าวที่แม่อายะสกัดเอง ยูโตะเริ่มเข้าใจ เขาถ่ายคลิปชีวิตพอเพียงของครอบครัวลง YouTube คลิปนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้วัยรุ่นมากมายทั่วประเทศ
ไม่ต้องวิ่งตามโลก จนลืมคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต
คำพูดของพ่อในคลิปกลายเป็นวลีฮิตในชั่วข้ามคืน ยูโตะตัดสินใจเรียนรู้การทำนา ทำคลิปสอนเก็บเมล็ดพันธุ์ ทำปุ๋ยหมัก เขากลายเป็นยูทูบเบอร์สายพอเพียงคนแรกของชุมชนที่ทั้งเท่ ทั้งยั่งยืน และคนในชุมชนมีชีวิตที่มีความสุขอีกครั้ง
ความสุขไม่ได้อยู่ที่มีมากที่สุด แต่อยู่ที่ใช้สิ่งที่มีได้คุ้มค่าที่สุด